แผนกแม่ครัวนะครับ
ซีโลหงเด้อค่ะเด้อ ซีโลหง
ซีโลหงหมายความว่า
แปลว่าฝานบักฮุ่งค่ะ
จับบักฮุ่ง
แม่น
ภาษาเยอ
เออ จับบักฮุ่ง ซีโลหง ซีโลหง
เดี๋ยว เพิ่นกำลังตำอยู่ ไปเบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ คือสิแซ่บอยู่ดอก
ก็แซ่บอยู่ค่ะ คันใส่ชูรสหลายเนาะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะพี่น้อง
ปาด เอ๊ะ
เป็นแม่ครัวมาจากบ้านแดงเลยค่ะ ตำบลจานค่ะ
โอ้โห สุดยอด
แต่ว่าก็บ่เน้นชูรสหรอกค่ะ
เดี๋ยว
เน้นปลาร้า
มัน เฮาใส่เปลือกลงไปนำบ่
ค่ะ
มะนาวนี่
ใส่ลงไปนำ เพิ่นก็สิ
มันสิบ่ขมบ่
บ่ขมค่ะ บ่ขมส่ำเหล้า คันแม่นเหล้าขมกว่านี้
โอ้
จ้ะ
เหล้าขาวน่ะนะ ขม
ค่ะ เหล้าขาวขม
ใส่ปลาร้า
ปลาร้าค่ะ
เอ้ย
ปลาร้าก็เป็นแม่ปลาร้าสิริพรค่ะ
บอกยี่ห้อพร้อม
อะไรนะ
บอกยี่ห้อพร้อม
บอกยี่ห้อบ่ได้แม่นบ่
ไป ไป บ่เป็นหยัง บอกโลด
เอ้า ปลาร้าไปไหน
ตอนอยู่ไส
อันนี้หมดใช่ไหม
ตอนหมด
อันนี้ตอนเหลือค่ะ แต่น้ำไม่เหลือค่ะ นี่นะคะ ตอน
เอาใส่ตอนนำเนี่ย ค่ะ มันจั่งแซ่บ
เราต้องใส่ตอนไปนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง
โอ้ย หอม หอม หอม
หอมแล้วเนาะ
หอมฮอดไอ้โทรศัพท์เลยบัดนี้
ค่ะ
หอมฮอดกล้อง
โทรศัพท์อย่าลืมล้างเด้อ มันหอมฮอดโทรศัพท์ คันบ่แซ่บไปหาหมอเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งมื้อนี้เด้อ
โอ้ บ่แซ่บไปหาหมอ
จ้า คันบ่แซ่บไปหาหมอ
ไปหาอนามัยเด้อ
แม่นค่ะ ไปหาหมอ
พบแพทย์
นี่ค่ะ จะเป็นแม่ครัวมาตั้งแต่ไกลเนาะค่ะ มาแต่บ้านแดง ตำบลจานเนาะค่ะพี่น้อง หมู่ 10 เด้อค่ะ
เออ
โสดค่ะ โสด โสดค่ะ โสด
โสด
ค่ะ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาเลยนะคะเด้อ โสดแต่บ่โสดค่ะ บ่โสด
บ่มีค่ะ
ค่ะ โสดค่ะ โสด โสด ผัว บ่แม่น
ซิม ซิม
ซิมเนาะค่ะ ซิม
ซิม อุ้ย
ซิมคำ
หอม หอม หอมอีหลี หอมอีหลี เออ เออ เออ
แซ่บ แซ่บ โอ๊ย รู้สึกว่าเข้มจักหน่อย
เข้มไปหน่อย
เข้มจักหน่อย เอาบักหุ่งมาใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ใส่ ใส่ ใส่
ค่ะ
น้ำตาลบ่ใส่บ่
บ่ค่ะ บ่เน้นน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักความหวานปานใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
บ้านบ่ไกลกับบ้านอุ๋งอิ๋งตัวนี้
บ่ไกลค่ะ ตำบลจาน ตำบลเดียวกันค่ะ
เพราะอุ๋งอิ๋งเขากำลังดัง
ค่ะ แต่ว่าก็สวยกว่าอุ๋งอิ๋งจักหน่อยนะคะพี่น้อง
เออ งามกว่าอุ๋งอิ๋งจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
โอ้
บอกเลยพี่น้อง
ไปแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลย
<laughs>
โอ้ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ปาด สุดยอดเลยครับ